สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักภารกิจ หรือว่าหน้าที่ของสำนักงานของเราก่อนนะคะ
กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน การปฏิบัติหน้าที่ได้กำหนดพันธกิจ 5 ด้านได้แก่ ทั้งนี้ยังได้กำหนดค่านิยม และได้กำหนดโครงสร้างโดยแบ่งออกเป็นดังนี้ โดยมีภารกิจ 1. การบริการจัดหางานในประเทศ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีงานทำ รับรู้ข่าวสารตลาดแรงงานที่ทันสมัย รวดเร็ว ช่วยลดปัญหาการว่างงาน และขาดแคลนแรงงาน โดยให้บริการกับประชาชน ได้แก่ ผู้ว่างงานต้องการเปลี่ยนงาน ผู้ประกันตนกรณีว่างงาน นักเรียน นักศึกษา ผู้สูงอายุ ผู้พ้นโทษ คนพิการ ทหารก่อนปลดประจำการ แรงงานที่อยู่บนพื้นที่สูง ผู้ประสบภัยธรรมชาติ และสาธารณภัย ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2. การแนะแนวอาชีพ การส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระ การรับงานไปทำที่บ้าน บริการแนะแนว นักเรียน นักศึกษา ประชาชนทั่วไปที่อยู่ในวัยทำงาน และผู้กำลังเข้าสู่ตลาดแรงงาน ให้รู้จักและเข้าใจตนเอง รู้จักโลกอาชีพ รู้ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน และรู้เส้นทางการศึกษา ให้ทราบความถนัดของตนเอง เพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกศึกษาต่อ เลือกประกอบอาชีพ บริการแนะนำการประกอบอาชีพอิสระ จัดสาธิต และฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ ประสานงานแหล่งฝึกอาชีพ แนะนำแหล่งเงินทุน เผยแพร่ข้อมูลอาชีพ รวมทั้งให้ความรู้ด้านการบริหารจัดการ 3. การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ กำกับ ดูแล และพัฒนากระบวนการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ ให้มีประสิทธิภาพ และคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของคนหางานและลูกจ้างที่ไปทำงานหรือฝึกงานในต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมและขยายตลาดแรงงานไทยในต่างประเทศ 4. การคุ้มครองคนหางาน คุ้มครองและป้องกันมิให้คนหางานถูกหลอกลวงจากการหางานทำ ถูกเอารัดเอาเปรียบจากบริษัทจัดหางาน สำนักงานจัดหางาน และบุคคลที่มีพฤติการหลอกลวงคนหางาน รวมถึงการใช้มาตรการทางกฎหมาย เพื่อป้องกันและลงโทษผู้หลอกลวงที่เอารัดเอาเปรียบคนหางาน 5. การจัดระบบการทำงานของคนต่างด้าว ดูแล ตรวจสอบ และควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวในประเทศให้เป็นไปตามกฎหมาย และเกิดประโยชน์แก่ประเทศไทยมากที่สุด รวมถึงการควบคุมแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ซึ่งได้รับการผ่อนผันให้ประกอบอาชีพเป็นการชั่วคราว ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นกลไกที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน และเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของกรมการจัดหางานที่วางไว้คือกำลังแรงงานมีงานทำทั่วหน้าทุกช่วงวัยภายในปี 2564
และนี่ก็คือภารกิจของสำนักงานจัดหางาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ เดี๋ยวน้องๆจะได้ทราบกันนะคะ ว่าเราจะมีการวางแผนเป้าหมายในชีวิต การวางแผนในอนาคตให้ประสบความสำเร็จอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันค่ะ
ทำไมเราต้องรู้จักตัวเอง มันสำคัญยังไง สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะถ้าเรารู้จักตัวเอง เราจะเป็นผู้เลือกเส้นทางชีวิตของเรา ไม่ใช่โลกมาบอกว่าเราต้องเป็นแบบนั้น เราต้องเป็นแบบนี้ มนุษย์เรามีความสามารถติดตัว มีของขวัญพิเศษติดตัวกันมาทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะคะที่จะเจอของขวัญนั้น ของขวัญนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เราตามหามัน เราต้องรู้ก่อนว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะมาทำอะไร วิธีการที่เราจะรู้ได้คือการลงมือทดลองค่ะทำกิจกรรมให้เยอะที่สุดค่ะ ระหว่างที่ทำกิจกรรมเราจะรู้เลยว่าอะไรที่เราชอบ อะไรที่เราทำได้ดี อย่าไปฟังเสียงข้างนอกมากกว่าเสียงข้างในตัวเอง เพราะบางครั้งค่ะ เราอาจจะถูกบอกว่า ศิลปะเหรอ เธอจะไปทำมาหากินอะไร เก่งกีฬาเหรอ เธอจะไปทำมาหากินอะไร นู่นเธอต้องไปเรียนวิชาบังคับนู่นทำวิชาบังคับให้ได้ดี ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะคะ เกิดมาที่จะมาเก่งเลข เก่งภาษาอังกฤษ เราเคยเห็นใช่ไหมคะ นักวาดรูปศิลปินระดับโลกที่สามารถสร้างเงินให้กับชีวิตมากมาย ประสบความสำเร็จในชีวิต เพียงเพราะเขาเจอทักษะที่เกิดมาเพื่อที่จะทำของเขาเอง สิ่งสำคัญเลยค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเวลาที่เราทำอะไรได้ในทุกกิจกรรมในโรงเรียน เราทำอะไรแล้วเรารู้สึกสนุกกับมัน เราตื่นเต้นที่จะได้ทำมัน เราไม่เบื่อที่จะได้ทำมัน ต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็อยากที่จะทำมัน อันนั้นนะคะเป็นทักษะเบื้องต้น เป็นสิ่งเบื้องต้นที่จะทำให้เรารู้ว่านี่แหละน่าจะเป็นสิ่งที่เราจะเติบโตต่อไปได้ คนบางคนเกิดมาพร้อมทักษะการจัดการ ในขณะที่คนบางคนเกิดมาพร้อมทักษะของการใช้ภาษา คนบางคนอาจจะเกิดมาพร้อมกับศักยภาพของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ บางคนกล้ามเนื้อมัดเล็ก ก็จะเหมาะกับการเล่นเปียโน การเล่นดนตรี มีทักษะมากมายที่ซ่อนอยู่ในตัวเราค่ะ คำถามที่สำคัญคือ แล้วเราจะทำยังไง เราถึงจะตามหามันเจอ ทำยังไงเมื่อเราเจอมันแล้ว เราจะพัฒนามันให้กลายเป็นอาชีพแห่งชีวิต ให้กลายเป็นสิ่งที่คุณสามารถมีความสุขทุกวันในการลืมตาขึ้นมา เพื่อจะได้ทำสิ่งสิ่งนั้นค่ะ หลายคนชอบพูดว่าไม่เป็นไรหรอกอนาคต ฉันอยู่กับปัจจุบัน เวลาเอาเข้าจริงๆ เมื่อเราไม่ได้วางแผนอนาคต ปัจจุบันของเราเนี่ยแหละค่ะ คือที่จะเป็นตัวที่ทำให้เราล่อแร่เลย เพราะว่าเราไม่มีความชัดเจนว่าเรากำลังจะเดินไปไหนไปเพื่ออะไร สิ่งที่ครูกำลังจะบอกคือ เราสามารถกำหนดเป้าในอนาคตของเราไว้ แล้วทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุด เพื่อให้เราไปถึงเป้านั้นได้สำคัญคือเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะเอาอะไรกับชีวิตของเรา ครูอยากให้เด็กๆจินตนาการค่ะ ว่านับตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าหนูจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ลองบวกไปอีก10 ปีค่ะ ว่า10 ปีข้างหน้าหนูจะอยู่ตรงไหน ต่อไปอีก10 ปีข้างหน้าชีวิตของหนูจะเป็นยังไงเลือกเลยค่ะเห็นให้ชัดว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราอยากให้คนรอบข้างของเรามีความสุขจากการเป็นเราในแบบที่ดีที่สุดในแบบที่เราเป็นผู้กำหนดยังไงเมื่อหนูชัดในสิ่งที่หนูต้องการเดี๋ยวหนูก็จะเห็นวิธีการในการพาตัวเราจากจุดที่เราอยู่ไปสู่จุดที่เราต้องการได้เพราะถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนลองนึกถึงเรือที่ไม่มีหางเสือสิคะมันก็จะสะบัดไปตามทางของกระแสน้ำมันจะพาไหลไปตรงไหนมันก็ไปทางนั้นโชคดีก็ไปอยู่ที่ที่ดีโชคไม่ดีไปติดที่ไม่ดีเราก็จะกลายเป็นคนที่อยู่บนฐานของชะตากรรมวันนี้ค่ะครูอยากให้เด็กๆชัดเจนกับชีวิตตัวเองบอกตัวเองเลยว่าฉันอยากเห็นชีวิตของฉันเป็นแบบไหนตั้งเป้าไว้แล้วทำความเพียรของเราให้ถึงพร้อมค่ะอย่าให้มีความอยากเหนือความเพียรเด็ดขาดนะคะถ้าใครมีความอยากเหนือความเพียรครูเรียกว่าเพ้อและพังนะคะแต่ถ้าเรามีความเพียรเราตั้งไว้ให้ความเพียรของเราเนี่ยอยู่เหนือความอยากคุณจะตั้งเป้าอะไรก็ได้ในโลกค่ะเพราะความเพียรจะควบคุมพาให้คุณไปถึงเป้าของคุณได้อย่างสวยงามค่ะในวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะมองว่ามันมีวิกฤตเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ disruption หรือไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ภัยพิบัติอะไรก็ตาม แต่หลายคนเหลือเกินค่ะทราบไหมคะว่าในชีวิตจริงของมนุษย์เราทุกยุคทุกสมัยมีเหตุการณ์ท้าทายคนทุกรุ่นเสมอ แต่ในทุกรุ่นนั้นจะมีคนที่ประสบความสำเร็จซ่อนตัวอยู่อะไรล่ะคะที่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาสำเร็จความคิดนั่นเองค่ะ ความคิดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องรอดสิความคิดที่เห็นโอกาสอย่างเช่นในยุคของเรานะคะโอเคเราอาจจะเห็นว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้อาจจะเห็นว่ามีภัยพิบัติบางอย่างเกิดขึ้นแต่เราต้องไม่ลืมนะคะว่าเรามีโอกาสมากมายกว่าคนยุคก่อนมากมายเช่นกันเช่นเรามีออนไลน์คุณอยากจะเรียนรู้อะไรคุณสามารถ search เข้าไปคุณก็สามารถเรียนรู้อะไรต่างๆนานาในนั้นมากมายได้โดยที่ไม่ต้องไปโรงเรียนเลยยังได้หรือแม้กระทั่งถ้าคุณอยากจะเปิดร้านคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องมี Product ก็ได้ขอแค่มีไอเดีย เราสามารถตั้งร้านได้โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านเลยนี่คือโอกาสที่เกิดขึ้นในยุคนี้ ซึ่งนี่คือความต่างค่ะสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จไม่ใช่ว่าคนคนนั้นเก่งกว่าไม่ใช่คนคนนั้นรวยกว่ามาจากชาติตระกูลที่สูงกว่าแต่สิ่งที่มันทำให้คนต่างกันคือคนคนนั้นจะมีสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวเองและที่สำคัญไม่ใช่พรสวรรค์ด้วยนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างได้ตอนนี้เลยนั่นก็คือการเรียนรู้ค่ะฝึกฝนให้ตัวเองเรียนรู้สิ่งต่างๆทันสมัยรวดเร็วและที่สำคัญคือเป็นนักสู้เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นว่าคนคนนี้จะพาตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้นี่คือคุณลักษณะที่ทำให้คนทุกยุคทุกสมัยฝ่าทุกวิกฤตได้วันนี้ครูอยากให้เด็กๆเห็นวิกฤตนี้เปลี่ยนเป็นโอกาสให้กับชีวิตของตัวเองนะคะอีกอันหนึ่งที่ครูอยากจะให้ทุกคนรับรู้ไว้คือการเปิดใจเข้าสู่เทคโนโลยีค่ะไม่ว่าเทคโนโลยีมันจะเติบโตแค่ไหน เราคือคนที่อยู่เบื้องหลังการกด enter ค่ะ เราจะต้องรู้จักตัวของเราเอง และก็รู้จักเทคโนโลยีที่มันเข้ามา เพราะถ้าเราเปิดใจเราก็จะสามารถใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับชีวิตของเราได้ มนุษย์ทุกคนพึงควรมี 3 ทักษะนี้ ครูจะบอกนักเรียนของครูตลอดนะคะว่า 3 สิ่งนี้ถ้าคุณมีชีวิตยังไงก็เจริญเติบโตแน่นอน 1. ทักษะที่เรียกว่าทักษะติดตัว 2. ต่อเติม 3. เติบโต ใช้ยังไงคะทักษะติดตัวก็คือสมมติว่าครูง้อเป็นครูสอนการแสดงใช่ไหมคะครูง้อก็ต้องมีทักษะด้านการแสดงที่ต้องติดตัว ทักษะด้านการสอนเพราะครูเป็นครูถูกไหมคะสองสิ่งนี้เรียกว่าทักษะที่ติดตัวเรา อันต่อมาเขาเรียกว่าทักษะต่อเติม แปลว่าในอาชีพเดียวกัน คนบางคนอาจจะมีสิ่งนี้หรือไม่มีก็ได้ แต่เราเลือกที่จะฝึกเพิ่มให้มีในตัวของเรา เช่น ครูเงาะไปศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเพิ่มทำยังไงนะที่นักเรียนของเราจะก้าวข้ามความกลัวได้ ไม่ใช่แค่เล่นละครได้ท่องบทได้อย่างเดียว แต่ทำให้เขากล้าและมั่นใจในตัวเองขึ้น พอเรามีทักษะที่มันต่อเติมเข้ามา คนก็อยากจะเข้ามาใช้บริการหรือทำงานร่วมกับเรา เพราะเราสามารถแก้โจทย์ในชีวิตของเขาได้ และตัวสุดท้ายค่ะ เรียกว่าทักษะเติบโต เมื่อเรามีติดตัวแล้วเราต่อเติมแล้ว เราต้องเพิ่มทักษะที่ทำให้ชีวิตเติบโต อะไรบ้างที่เป็นทักษะที่ทำให้ชีวิตเราเติบโต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ภาษา ไม่ว่าจะเป็นทักษะการสอนการถ่ายทอด เพราะวันนี้เราเห็นเลยค่ะว่าคนเก่งๆหลายคน เขาก็สามารถสอนออนไลน์ เอาสิ่งที่เขารู้เขาเป็นกระจายประโยชน์ไปให้กับผู้คนได้ ไม่เพียงแค่เจอกันตรงหน้า แต่สามารถกระจายไปในลักษณะของออนไลน์ ก็ทำให้ชีวิตของเขามีโอกาสมากขึ้น หรืออาจจะเป็นทักษะในเรื่องของการตลาด ทักษะในเรื่องของการลงทุน การพาธุรกิจเข้าไปสู่ตลาดหลักทรัพย์ โอ้โหอีกมากมายเลยนะคะ ทุกทักษะเหล่านี้จะทำให้ชีวิตของเราไม่เพียงแค่มั่นคงธรรมดา แต่มันเป็นมั่นคงที่ยั่งยืนค่ะ มีคำถามที่ว่าแล้วเทรนด์อาชีพในอนาคตควรจะเป็นอาชีพอะไรคำตอบของครูง่ายมากเลยค่ะ อาชีพอะไรก็ได้ที่ช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับคนได้ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะคำตอบเดียวของคนที่จะสามารถสร้างชีวิต สร้างอาชีพในอนาคตได้ คือการที่คนคนนั้นเฝ้าหาสองอย่างค่ะ เฝ้าหาอย่างที่หนึ่งคือ ฉันมีศักยภาพอะไรในตัวฉัน อะไรที่ฉันมีฉันเป็นฉันสามารถ อะไรที่ฉันชอบฉันถนัดฉันรัก เขาต้องหาตัวนี้ให้เจอ แล้วคำตอบต่อไปคือเอาสิ่งนี้ไปตอบคำถามข้อต่อมาคือว่า สิ่งที่ฉันมีฉันเป็นฉันสามารถนี้ เอาไปช่วยอะไรใครได้บ้าง ฉะนั้นสิ่งสำคัญค่ะ ครูไม่อยากจะบอกว่าเทรนด์สำคัญในอนาคตคืออะไร หาตัวเองให้เจอให้เร็วที่สุด แล้วทำให้สิ่งที่เราเจอนั้นเป็นทักษะพิเศษของเรา เพื่อไปช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้ ยิ่งคุณทำได้มากเท่าไหร่ ยิ่งคุณเจอตัวเองเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่คุณจะได้มีความสุขกับอาชีพแห่งชีวิตของคุณ ก็จะปรากฏเร็วเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ น้องๆ เริ่มรู้จักตนเองและรู้จักการวางแผนในอนาคตหรือยังคะ และน้องๆ ทราบกันไหมคะ ว่าโลกของอาชีพในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง และนี่คืออาชีพที่กำลังจะเปลี่ยนไปและถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีค่ะ เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีการบ้านมาฝากค่ะ การบ้านชิ้นนี้จะทำให้น้องๆ รู้จักตนเอง และความถนัดทางอาชีพ เพื่อใช้วางแผนในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพในอนาคต แบบทดสอบนี้ชื่อว่าแบบทดสอบวัดบุคลิกภาพ เพื่อการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพค่ะ เราไปชมขั้นตอนการทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ หวังว่าการแนะแนวและการทำแบบทดสอบในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อน้องๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับน้องๆท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการสอบถามข้อมูล สามารถติดต่อมาได้ที่สำนักงานจัดหางาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดต่อมาที่เบอร์ 035-336-856 ค่ะ และ Facebook Fanpage สำนักงานจัดหางาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาสำนักงานจัดหางาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริการด้วยใจเพื่อคนไทยมีงานทำ ขอบคุณค่ะ